สวัสดีครับข่าวสั้นกันทอล์กประจำวันที่ เจ็ด เดือนมีนาคม สองพันสิบแปด ครับผมคลิปนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเหตุผลว่าทำไมอาร์เซนอลถึงไม่ยอมใช้งานมิก้าเบียเรตนักเตะกองหน้าดาวรุ่งที่ตอนนี้ไปได้ดิบได้ดีที่ลีกเอิงกับสโมสรโมนาโกครับ Arsenal Siam เปิดรับพรีออเดอร์เสื้อเติร์ดคิดสีดำทองราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสกรีนชื่อกับเบอร์ได้เลยครับรายได้หลังหักใช้จ่ายก็สมทบทุนโครงการพี่พ้องให้น้องอิ่มที่จะเลี้ยงอาหารน้องๆประจำปีครับณโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Arsenal Siam ครับคำถามว่าทำไมอาร์เซนอลถึงปล่อยเจ้ามิก้าเบเรตออกไปทั้งที่ดูทรงแล้วนะครับเป็นนักเตะที่จะฝากความคาดหวังกับเขาไว้ได้นะครับคุณจอร์แดนแคมเบลนะครับผมจากเดลิเด็กเองก็ออกมาสรุปวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าจริงๆเรื่องนี้นั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าอาร์เซนอลไม่ให้โอกาสกันแต่อย่างใดครับแต่ว่าด้วยเรื่องของรูปแบบการเล่นแล้วก็สไตล์ของเขาเนี่ยครับไม่เข้ากันกับสโมสรอาร์เซนอลครับมิเกล อาร์เตต้าเองก็ได้ทดลองให้เขาได้เล่นในทีมสำรองแล้วก็มีการจับตาดูเฝ้าดูตลอดเวลาเลยปรากฏว่าเขานั้นไม่สามารถจะเล่นในรูปแบบที่อาร์เซนอลทีมชุดใหญ่หรือว่าการจัดโครงสร้างของทีมนั้นเล่นเอาไว้ได้นะครับจุดนี้ก็เลยทำให้ทางฝั่งของปืนใหญ่ก็ค่อนข้างน่าเสียดายครับเพราะรู้ว่าเขาเองก็มี potential หรือว่าความสามารถแฝงที่สามารถพัฒนาขึ้นไปเป็นดาวยิงระดับโลกกันได้นะครับแต่ถ้าหากว่ายังคงดันดันด้นที่จะให้อยู่กันกับทีมชุดใหญ่ต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการขัดขวางเรื่องของการพัฒนาของเขามากกว่าประกอบตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลมีตั้งแต่อย่างเอ็ดดี้ เอ็นเคทีแล้วก็ฟารินบาลูกุลอยู่แล้วนะครับกับสองคนที่เข้ากับระบบของอาร์เซนอลได้มากกว่าแล้วก็มีประสบการณ์ในการลงเล่นลีกใหญ่มากกว่าก็เลยทำให้อาร์เซนอลจำเป็นต้องผลักดันทั้งสองคนเพื่อช่วยสโมสรกันอีกด้วยนะครับผมสุดท้ายนั้นตัวของมิก้าเบเรตเนี่ยก็เลยต้องออกไปยืมตัวอยู่ที่เอริซี่ลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับตอนแรกเนี่ยก่อนออกไปก็มองกันว่าหากว่าเขาย้ายไปเล่นที่นู่นแล้วมีโอกาสกับการลงเล่นก็มีโอกาสที่จะถูกผลักดันขึ้นในสโมสรแต่ปรากฏว่าเขามีการบาดเจ็บถึงสามครั้งเพราะว่าไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับทีมการเล่นแบบชุดใหญ่กันได้นะครับสุดท้ายครับอาร์เซนอลก็เลยต้องเรียกตัวกลับมาแล้วก็ประคบประหงมอยู่สักระยะหนึ่งก่อนที่จะออกไปยืมตัวกันกับมาเทเวลทีมสโตมกรัชซึ่งหลังจากที่ไปเล่นที่นู่นนะครับผลงานของเขาก็เข้าตามากๆสุดท้ายก็เลยย้ายไปร่วมทีมแบบถาวรซึ่งปืนใหญ่เองก็ถือว่าเป็นการขายต่อในราคาที่คุ้มครับเพราะว่ามีออปชั่นในการแบ่งอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากขายครั้งต่อไปครับเขาก็ปรับตัวเข้ากับลีกของออสเตรียได้อย่างดีนะครับแล้วก็การที่เขามีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆและไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้ตัวของโมนาโกเองก็มองว่าเขามีการการพัฒนาขึ้นไปในระดับสูงเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อาร์เซนอลจำเป็นต้องปล่อยตัวเขาออกจากทีมด้วยก็คือว่าต่อให้คุณจะมีคุณภาพในการแข่งขันวันนี้เขาจะทำผลงานได้ดีในปัจจุบันและก็ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลนั้นเสียดายกันด้วยนะครับจริงๆแล้วครับในการเป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับไม่มีใครจะคาดการณ์ได้ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จในระดับสูงยังไงนะครับทำให้แต่ละสโมสรนั้นก็จะวางโครงสร้างของนักเตะเส้นทางเดินของนักเตะไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับบางคนนั้นเมื่อคนพบว่าวัยอายุ สิบแปด ปีนั้นเขาไม่สามารถจะเติบโตกลายเป็นนักเตะในระดับลีกสูงสุดได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีเส้นทางกับการไปอยู่ในลีกรองรองลงมานะครับก็จะ ขยายไปตรงนั้นได้นะครับผมแล้วก็นักเตะบางคนอาจจะมีความสามารถที่เล่นในลีกระดับสูงแต่ในแง่ของความเป็นจริงนั้นณเวลานั้นนะครับร่างกายหรือว่า attitude ของเขานั้นยังไม่พร้อมนะครับก็มีโอกาสที่จะต้องลงไปเล่นในลีกรองๆแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเหมือนกรณีของวิกตอร์ โยเกเรสหรือแม้แต่เจมี่วาร์ดี้นั่นเองนะครับซึ่งในตัวของมิก้าเบเรตเองก็เป็นหนึ่งนักเตะที่มีลักษณะแบบนั้นกันด้วยนะครับทำให้อาร์เซนอลถึงจะที่ต้องปล่อยตัวเขาออกไปและหากพูดถึงสไตล์การเล่นของเขาก็บอกว่าเขานั้นเปรียบเสมือนกันกับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์และแฮร์รี่เคนผสมกันแต่ในแง่ของกว่าที่จะไปถึงตรงนั้นได้ก็คงต้องใช้เวลากับการพัฒนามากทีเดียวเหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวเองก็ลงเล่นให้กับทีมโมนาโกได้อย่างมีความสุขในเวลานี้นะครับแล้วก็รอคอยเหมือนกันว่าเขาจะเติบโตไปถึงขั้นไหนเขาจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในระดับนานาชาติอีกด้วยครับเพราะว่าปัจจุบันนั้นยังไม่ขึ้นไปเล่นในทีมชาติชุดใหญ่กันเลยแต่ว่าต้องเลือกว่าสุดท้ายครับจะอยากเล่นให้กับทีมทีมไหนเพราะว่าสามารถลงเล่นได้หลายประเทศกันเลยครับ